นะคะทุกคนเซิร์ฟก็เปิดมาแล้วนะจ๊ะแจกเยอะมากแจกลูกแก้วเหลืองสิบลูกนะคะนี่ทุกคนดูอีกสิบห้าลูกการันตีไอเทมระดับ A ขึ้นไปอย่างแน่นอนเดี๋ยวเรามาเปิดลูกแก้วนี้เล่นๆกันก่อนนะไม่ได้ดองไว้เยอะนะได้มาแปดลูกเองว่าเราจะได้ skin อะไรมารีวิวนะคะนี่ก็เปิดกับซีรีส์สกราดใหม่เปิดได้ skin อะไรรีวิว skin นั้น <laughs> ไอ้บ้าอันนี้อยากได้บาเทนนะคะได้ไหมไม่ได้ค่ะได้แค่ฝันอุ๊ยอะไรอ่ะมาดูกันว่าเราจะได้ skin อะไรนะคะจากลูกแก้วเหลืองเราจะการันตีไหมฮึบเออเกลืออันนี้อะไรเนี่ยปืนส่องสัญญาณตลกเกินอะเกลือค่ะเกินซ้ำเลยฮึบยังนะคะทุกคนทุกคนว่าจะการันตีไหมเดี๋ยวเราใช้อันจิ๊กซอว์เปิดไปเลยนะคะอีกสี่ลูกถ้าใครบอกถ้าใครการันตีนะคะพิมพ์การันตีคอมเมนต์เลยถ้าใครบอกว่าไม่การันตีพิมพ์ไม่การันตีนะคะให้เวลาห้าวิหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะใครคอมเมนต์ถูกบอกกันด้วยนะจ๊ะมาดูกันเลยฮึบอุ้ยอ่าอ่าฮึบการันตีไหมทุกคนอีกสองลูกเดี๋ยวการันตีเธอว่าการันตีไหมฮึบฮ่าการันตีนะคะทุกคนกรี๊ดออกอ่ะได้ skin อะไรมารีวิวเราจะได้ skin อะไรมารีวิวฮึบน้ำหอมระบำกลางน้ำแข็ง oh my god skin นี้ยังไม่เคยรีวิวนี่เออเราไปดูกันดีกว่า conyz แนะนำร้านพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมมากมายที่สะดวกและปลอดภัยสุดๆการันตีจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า สองแสน คนเดือนนี้พบกับโปรโมชั่น สิบสอง สิบสอง add ไลน์เพื่อดูโค้ดส่วนลดหนึ่งร้อยบาททุกวันด่วนมีจำนวนจำกัดกิจกรรมบนเพจพ่อมด Clever Pay ใครตอบคำถามโดนใจพ่อมดมากที่สุดเติมเกมฟรีมูลค่ามากกว่า สามหมื่น บาทและอย่าลืมใส่โค้ด conyz นะจ๊ะลดเพิ่มลดอีกเปคุ้มเปฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมใช้โค้ด conyz เติมกันเยอะๆนะจ๊ะเขาจะได้สปอนกันต่ออีกก็ให้มันเป็นอยู่กับฉันนี่แหละคนเดียวได้ skin ใหม่ๆไม่เคยมีวันนี้ก็จะมารีวิวนี่นะคะซีรีส์ใหม่ของเราหรือว่าอาจจะเป็นซีรีส์ใหม่ที่มีแค่ อี พี เดียวก็ไม่รู้ <laughs> ก็เปิดได้จากลูกแก้วเหลืองมานะคะเป็นน้ำหอมนะคะเป็นอะไรร่ายรำน้ำแข็งเอ๊ะร่ายรำกลางน้ำแข็งอะไรสักอย่างเออสวยนะคะเป็น skin หนึ่งที่สวยนะคะเป็น skin ที่สวยเลยฉันชอบเนาะแบบดีไซน์ชุดมันก็เดิมๆ <laughs> สวยเท่ากับเดิมๆเพราะแบบเออมันก็จะเห็นอะไรอ่ะน้ำหอมก็มีแต่แบบเดิมๆนั่นแหละค่ะทุกคนไปดูใน map กันกว่านะคะเข้ามาแล้วนะจ๊ะ oh my god เป็น skin เก่าแก่ดึกดำบรรพ์เก่าแก่ดึกดำบรรพ์นะคะอุ๊ยมีออร่าเอฟเฟกต์ออกจากหัวด้วยนะคะ oh my god แบบออร่าเห็นไหมนิดนึงนิดนึงเออนิดนึงก็คือออร่าเหอะแล้วก็ชอบตรงอุ๊ยดอกกุหลาบติดข้างหลังนะคะเป็นน้ำแข็งนะคะแล้วก็อุ๊ยอันคือแบบเฮ้ยเก๋เกินอ่ะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวนะหัวใจเต้นโอ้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  ว้ายทำไมฉันโดนไล่เนี่ยคุณน้า ไม่เอา เฮ้ยทำไมอีนี่มาไล่ฉันเนี่ยไปค่ะวนกันต่อนะจ๊ะ แล้วนางก็ข้ามมาจริงๆด้วยนะ หืบ หืบ หืบหืบหืบ หืบว้าย โอ๊ยอะไรวะเนี่ยราดน้ำหอมไปแล้วค่ะ อะไรเนี่ย <laughs> สวนกันเป็นว่าเล่นเลย ว้ายว้ายอีนางโอเปร่าเอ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 าอะไรมาน่ะ มีคนปั่นตรงนี้ไหมว้ายบิงเลยเหรอ ว้ายว้ายกดน้ำหอมค่ะแก่ ว้ายตีไม่โดนด้วยว้าย อุ้ยแล้วห้องวีอยู่ตรงนี้คุณนะ ข้ามไปนางเอกหมอลำน้ำหอมหมดแล้วทุกคนทำไงดี ราชินีน้ำแข็งอย่างเราจะแพ้ไม่ได้นะ โอ๊ยโอ๊ย โอ้ยโดนแล้ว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  โดนแล้วนะคะเราต้องเปย์ไม้นะคะอีนี่มันไม่พังไม้ด้วยอีนี่ ถ้าหล่อนไม่พังไม้ ฉันขอวน อุ้ยหนังว้าไปไหนนะอุ้ยโดนหลอกนะคะ นางนี่โดนหลอกนะคะ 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 ว้าย ว้ายฉันอะโดนโทรศัพท์โอ้ my god โดนโทรศัพท์ แรงมากแล้วปั่นสิลูกปั่นเหลือตั้งสามเครื่องลูกไม่ทัน โอ้โหอะไรเนี่ยปั่นสิลูกตั้งใจถอดรหัสไม่เอา ไม่เอาแบบนี้ อ้าย ตั้งใจถอดรหัสตั้งใจถอดรหัส หนูอย่ารีบเร่งนะคะ มันไม่มันไม่สนุกเลยนะโอ้โหแล้วลากไปไกลมากหนูเออถ้าจะเร่งก็รีบเร่งค่ะเออนี่แหละ ฉันฉันเข้าใจบ้างไหม ว้ายไปแล้วใครจะอยู่ก็อยู่นางน่าจะบิงมาปะ เออดูดมันสวยนอตันเธอมันเลิศ เธอมันเลิศ โอ้ยราชินีน้ำแข็งต้องรอดไหมเนี่ย นอตันเอาอีกเอาอีกลูกเอาอีกว้ายอุ้ยอุ้ยบาเทน ว้าย ว้าย เอาเอาแล้วก็มาให้เราฉันเธอก็กอกสิเธอรู้จักไหม ว้าย เฮ้ยว้ายข้าไปหาผี ว้าย ว้าย ภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่าง ว้ายหนีไป รีบไปซะ สบ้า นางจะเทรีนะคะ ผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายระวังระวัง ไปแล้วนางจะตีลังกากลับมาได้เลย ไม้ตรงนี้พังหมดแล้วหรอคุณนะโอ๊ยข้างหน้าข้างหน้า วิ่ง วิ่ง ว้าย เฮ้ย ฮึบไม่โดนได้ไงอะคุณนะ เอาผียอมแพ้เลย เป็นไงคะเจอราชินีน้ำแข็งสุแบบฟินฟินเวอร์เวอร์อ่ะ oh my god ก็คือกดยอมแพ้เลยคุณน้า ฟินเกินเราจะไม่ยอมแพ้นะคะกำลังสนุกสนุกเลยตาเมื่อกี้ผีกดยอมแพ้แบบงงๆนะคะตานี้อยากโดนผีไล่อีกจังเลยอะค่ะแบบน้ำหอมจะได้กดแบบฉ่ำๆตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แบบตัวที่แบบน้ำหอมเกลียดอะไรแบบนี้ มาเลยนะคะ Oh my god หนึ่งสองสามพับหมายล่อผีไปเลย โอ้โหโจเซฟอีกแล้วคุณพี่ โอ้ยหนูเหนื่อยนี่แค่ อันนี้ค่ะฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่อ้ายฉันอยู่นี่ไฮ ไฮ เห็นฉันไหมฉันอยู่นี่โอ้โอมันไม่เห็นร่างเงาฉันแล้ว อ้าย มันไม่เห็นร่างเงาฉันอ่ะอีนี่มันขี้โกงอ่ะ ไปโบกมือสิผีมันเอาแล้วมันหมั่นไส้ฉันมันเอาแล้วมาช่วยฉันหน่อยมาช่วยฉันหน่อยมาช่วยฉันหน่อย เฮ้ยที่รักโอ้ยช่วยฉันด้วยเออแบบนั้นแหละ สบ้าไปโบกมือสผีแล้วผีเห็นร่างเงา โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะเจอด้วย อีนี่เวอร์เกิน โอ้โห มามามาลงห้องวีด้วยกันให้หมด อุ้ยเก้าอี้ อุ้ยสิบสองไม่ติด อุ้ย <laughs> ทำไมไม่วางกันก่อน ทำไมไม่วางกันก่อน เอาใหม่นะโจเซฟเอาใหม่นะลูก เอาใหม่นะอย่าพึ่ง เอาใหม่นะโจเซฟเอาใหม่นะลูกทำเป็นว่าไม่เห็นนะ จะว่าคือคือแบบจนผีสงสารน่ะคือคิดเอานะทุกคนว่ามันมันแบบน่าสมเพชเวทนาขนาดไหนอะ ตลกอ่ะโอ้ยเรารีบออกดีกว่านะคะจะได้ไม่เสียเวลากันทั้งคู่นะคะทุกคน ส่งซุปให้เลยนะคะพี่โจเซฟถ้าใคร เล่นโจเซฟตัวนี้มารายงานตัวได้นะคะ <laughs> สบาย นี่ค่ะ skin ก็สวยนะคะเป็น feel แบบ โอ้ฉันชอบตรงแบบดอกไม้อะมันเป็น feel แบบมีมันเป็นน้ำแข็งแล้วมันเป็นแบบมีออร่าแสงออกมามันสวยเนาะ เออชอบชอบชอบเป็น skin ที่ได้มาแล้วไม่เสียใจนะคะ oh my god แต่ไม่ค่อยเห็นมีคนเล่นกันเนาะ skin นะเออ ไปค่ะขอบคุณนะจ๊ะ <laughs> ฮัลโหลทุกคนคลิปเป็นไงบ้างสนุกกันไหมเอ่ยถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราคลิปใหม่ๆสนุกๆแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ Oh my god ทุกคนก็คือแบบ Oh my god อ่ะเออก็คือแบบโอ้โหอึ้งในอึ้งอ่ะตาแรกซุกผีสนั่นตาที่สองฮะทำตัวมั่นอยากสู้ค่ะโดนดับมั่นแล้วเพื่อนก็คือ Oh my god แสงสว่างเพื่อนร่วมทีมเราคือสัตว์สปีชีส์เดียวกัน <laughs> จนผีเห็นใจจนผีปล่อยอะคิดเอาทุกคนโอ้ตลกมากนะคะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละเพราะว่า re-season มาไม่มี skin ไหนเข้ามาเลยอ่ะน้อยต้องรอมันอัปเดต skin หรือประดับเข้ามานะคะเดี๋ยวมารีวิวเดี๋ยวคลิปนี้นะคะไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย